ยุ่งอะไรกับใครเขาหรือเปล่า
โอ้ย รำคาญ ช่วยหน่อยดิโห โหอะไรวะเนี่ยมึงปล่อยมันเข้าไซส์มาได้ไงวะเล่นอย่างนี้มึงปล่อยแพ้ไปเหอะ แป๊บหนึ่ง โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย มีอะไรแม่
ตื่นแล้วเหรอลูก แม่จะออกไปซื้อของข้างนอกน่ะแตมพาแม่ไปหน่อยนะจะไปซื้อของใช้ให้ยายด้วยลูก
แม่ก็ไปเองดิแม่ก็เรียกแท็กซี่เรียกแกร็บเรียกอะไรก็ได้เดี๋ยวผมเรียกให้นะแม่นะ
แตม แม่อยากให้แตมไปกับแม่ไงนะจะได้ไปช่วยแม่ถือของ
ไม่เอาอะแม่วันนี้ผมไม่ว่างเนี่ยเพื่อนรอเล่นเกมเต็มเลยเนี่ย
แตม เกมเนี่ยจะกลับมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ไปกับแม่หน่อยนะ นะ
ไม่เอาแม่วันนี้ผมไม่ว่างจริงๆ
แม่ หลานชายคนโปรดของแม่นะตั้งแต่มันโตเป็นหนุ่ม ฉันสอนอะไรมันไม่ได้เลย ฉันพูดอะไรไปมันก็ตะคอกฉันทุกครั้งเลย ฉันอยากจะให้มันเป็นคนดี ไม่อยากให้มันไปทะเลถลาย วันๆเอาแต่เที่ยวเตะหรือไม่ก็ไปเล่นแต่เกม ฉันละกลุ้มใจจริงๆเลย แตม มากินข้าวก่อนลูกมา
ไม่เอาแม่
อ้าวแล้วน่าจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปข้างนอกครับ เออแล้วคืนนี้แม่ไม่ต้องรอนะผมกลับดึก
มากินข้าวสักนิดก่อนนะลูกก่อนที่จะไปอะลูก แม่ แม่จะกินน้ำเหรอ แม่ ไอ้แต่มันออกไปเที่ยวข้างนอกอีกแล้วนะ ไม่รู้มันจะไปทะเลทลายที่ไหนอีก
ปล่อยปล่อยมันมั่งเถอะลูกเอ้ย อย่าไปอะไรมันนักหนากับลูกเลยนะ
มาแล้วเหรอลูก
ก็บอกแล้วไงว่ากลับดึกแม่จะรอทำไมเนี่ย
ก็แกยังไม่ได้กินอะไรเลยแม่อยู่รออุ่นกับข้าวให้ไงเผื่อแกหิว
ผมกินมาจากข้างนอกแล้ว
ที่แกไปกินเหล้ามาเหรอ อุ้ยกลิ่นเนี้ยหึงเลยแล้วแกไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเขาหรือเปล่าแกมีอยู่มียาอะไรไหมมีผู้หญิงไปไหมแล้วแกไปยุ่งอะไรกับเขามาหรือเปล่าฮะแตมแกไป
โอ๊ย จะอะไรนักหนาเนี่ยแม่ รำคาญแล้วนะ
ไอ้แตม ฉันเป็นแม่แกนะ แกทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง
ขอตะกร้าหน่อยครับ เอาทอดเหมือนเดิมเลยเกรียมๆน้ำจิ้มเยอะๆ
ฮัลโหลครับแม่อ่าวันนี้ผมเลิกงานเร็ว เดี๋ยวผมกลับบ้านไปกินข้าวด้วยนะครับ
ฮัลโหล ว่า ร้านเดิมเหรอ ได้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 เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดี๋ยวออกเลย
แกยังไม่ได้กินข้าวเลยแกจะไปไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมซื้อของเข้าไปแม่อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
แม่จะออกไปซื้อของข้างนอกน่ะแตมพาแม่ไปหน่อยนะ
ไม่เอาแม่วันนี้ผมไม่ว่างจริงๆ
ฉันอยากให้มันตั้งใจเรียน มันจะได้มีงานมีการทำเลี้ยงตัวเองได้ เกิดวันหนึ่งฉันเป็นอะไรขึ้นมา แล้วมันจะอยู่ยังไง
เดี๋ยวผมป้อนเองครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ต่อไปนี้ ผมจะตั้งใจเรียน และจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังอีกแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เคยว่าลูกเลย แม่รักลูกนะ
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย